สวัสดีค่ะ ดิฉันจันจิราหินขาว จากวิทยาลัยพยาบาล Phrapokklao จันทบุรี โดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคเรื้อรังค่ะ สถานการณ์โรคเรื้อรังในปัจจุบันพบว่ามีแนวโน้มที่สูงขึ้น โดยเฉพาะโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคไตเรื้อรังค่ะ การส่งเสริมสุขภาพโดยวิธีการออกกำลังกาย เป็นวิธีที่สามารถช่วยชะลอภาวะแทรกซ้อนจากโรคเรื้อรังได้ค่ะ วันนี้นะคะเรามีวิธีการออกกำลังกายโดยใช้ยางยืด เป็นวิธีการที่ง่ายและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
วิธีการร้อยยางยืดเพื่อใช้ออกกำลังกาย หนึ่ง ใช้ยางยืดร้อยเป็นห่วง โดยในแต่ละห่วงใช้ยางยืดประมาณ สี่ เส้น สอง ร้อยยางยืดให้มีขนาดยาวประมาณ หนึ่ง ช่วงแขน การบริหารกล้ามเนื้อหลังและไหล่ ท่าบริหารเหล่านี้ควรทำสามรอบ รอบละ สิบห้า ครั้ง และพัก หนึ่ง นาทีต่อรอบค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่แบบยืน หนึ่ง จับยางยืดยกขึ้นและยืดยางให้กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย สอง กางแขนลงมาจนข้อมืออยู่ระนาบเดียวกับหัวไหล่ สาม พยายามรักษาลำตัวให้ตรงไม่กลั้นหายใจ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สอง ท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่แบบนั่ง หนึ่ง นั่งทับแผ่นยางยืดไว้ สอง จับยางยืดและยกมือขึ้นมาด้านหน้า เฉียง สี่สิบห้า องศาถึงระดับหัวไหล่ สาม ค่อยๆทำช้า โดยสังเกตจากการเคลื่อนไหวของกระดูกสะบัก เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าที่สาม ท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนบน หนึ่ง จับยางยืดห่างประมาณหัวไหล่ สอง เกร็งกล้ามเนื้อหลังส่วนบนแล้วดึงแผ่นยางยืดลงมา งอศอกเล็กน้อย สาม ท่าที่ถูกต้องเมื่อเคลื่อนไหวกระดูกสะบักจะชิดเข้าหากัน เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า